อ้าวแล้วนี่ได้หมวกอะไรมาใหม่อีกเนี่ย
อ๋อ หมวกนี่ไง NHK เนี่ยยี่ห้อเนี้ย เป็นรุ่น S เอส วัน นะนะ เอส หนึ่ง จี พี Pro อ่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะสองพันยี่สิบห้าเลยนะเนี่ย เนี่ยของค่าย NHK เนี่ยโหสวยป่ะ
ค่ะ นี่ สีสดอ่ะ
เนี่ยดูดิ เข้าดูใกล้ๆเลย ชิวก็จะเป็นชิวใสอะนะ มีแว่นข้างในด้วยนะ แบบกลางวันแดดร้อนๆอย่างพวกไรเดอร์เงี้ยถนอมสายตาได้นะ
อันนี้กันแดดได้ดีเลยอ่ะ
มันไม่ ใช่แล้วแบบว่ามองจากข้างในมาเนี่ยใสเลยไม่มืดทึบนะ ดูดิเห็นไหม อยู่ข้างใน ฟองน้ำนิ่มเลยนะ เนี่ย
ไม่อึดอัดนะ
ไม่อึดอัดถึงมันจะรัดหน้าถูกต้องแล้วหมวกกันน็อคต้องรัดหน้า แต่ว่ามันไม่รัดแบบอึดอัดอ่ะ มันรัดแบบนิ่มอ่ะ น่าจะทนนานอยู่นะเนี่ย ดู มีนี่ด้วยนะ มอกอเห็นปะ
ปลอดภัย
เนี่ยเห็นไหม ช่องลมก็มีนะ ช่องลม เอาลมเข้าไปข้างในนะปิดเปิดได้เนี่ยเราก็เปิดไว้ระบายไว้หน่อย เนี่ยเราจะเอาขึ้นแล้วก็งัดข้างเนี่ยง่าย ๆ เลย กลางวันเนี่ยกลางวันเนี่ยเราใช้เงี้ยสบายตามากเลยแบบแสงไม่แยงตา เนี่ยกลางคืนแล้วก็งัดขึ้น แล้วก็ใช้เป็นชิวใส แต่ใครเป็นอยากได้เป็นชิวประหลอดเขามีแบบให้เพิ่มนะ ลองเลือกดูนะ เนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู อันนี้เป็นไซส์ L เบอร์ห้าเก้าหกสิบมั้งน่าจะประมาณนั้นนะ ห้าเก้าหกสิบ เดี๋ยวจะเป็นไซส์ L เนี่ยมีหลายไซส์เนี่ยดูเลย มีเนี่ยตามเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น M ขึ้นไปนะที่เราใส่นะ M เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ย ใครไม่ชอบอึดอัดก็ เอ็กซ์ แอล ได้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูละ เนี่ย อ่ะสวยไหม ดูเนี่ย ไม่อึดอัดนะ เนี่ยมันบีบแต่ว่าแบบ มันบีบให้แน่นไงให้มันกระชับไง
แต่ไม่ได้รู้สึก
เสียงข้างนอก
อึดอัด
เสียงข้างนอกแบบได้ยินชัดมาก เนี่ย ไม่บีบหูไม่อะไรนะ ชัดเลยเนี่ยเราได้ยินเสียงชัดเสียงแต่เสียงอะไรจะชัดเลย เห็นไหมเนี่ย เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแว่น เนี่ยเห็นไหมข้างในมันแบบไม่หลอกตาด้วย สบายตามากเลยเย็นตามันออกน้ำตาลน้ำตาลชาๆนะ แต่ถึงตรงนี้จะเป็นสีดำนะแต่ว่ามองออกไปมันจะชาๆนะเพราะมันโดนแสงแดดนะ เห็นไหมพอกลางคืนแล้วก็นี่เป็นชิวใสเลย ยุงเยิงหงหินอะไรไม่เข้าตาด้วย ไม่บังทัศนียภาพด้วยไหมมันใสไง พอกลางวันเราก็ปิดหน่อยนะไม่อยากให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปิดหน่อยแต่ถ้าใครจะใช้ ชิวประหลอดของเขามีแต่งอยู่แล้วนะรุ่นเนี้ย รุ่น เอส วัน อ่ะ เอส หนึ่ง อ่ะ จี พี Pro อ่ะเขามีแต่งอยู่แล้ว สวยนี่ในราคาแค่นี้ อะไรประมาณเนี้ยนะ ใช้ได้เลยลองดูรอบๆอันนี้ก็เป็นกระดุม ใช้เป็นกระดุมกระดุมกระดุมรัดอันนี้ก็ร้อยไปที่เหล็กอะนะ
เป็นเหล็กเอาแกะง่ายนะ อ่าแล้วก็แปะ
อ่า แล้วก็แก๊กกึกอะไรก็ว่ากันไปอะนะ ถอดก็ง่ายนะตอนใส่แล้วก็ใส่วิธีใส่ แล้วก็จับเนี่ยปึ๊บแล้วก็อ้านิดนึง
อ้าว
แล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ย
ดึงตรงนี้
อ่าแล้วก็ล็อกพอตอนถอดแล้วก็ อ้านิดนึงเนี่ยก็ถอดได้แล้ว ส่วนชิวก็เนี่ยขึ้นลงได้ปกติไม่มีตัวล็อกนะอันนี้ก็จะเป็นเฟือง เป็นอุปกรณ์เขาก็มี อะไหล่ขายนะถ้ามันมีปัญหาอะไรนะ อ่าเนี่ยตามเนี่ยครับ สองพันยี่สิบห้านะตัวใหม่ หลายลายเลยลองเลือกดูเอา เนี่ยลองเลือกดูเอาครับ โอเคเนี่ย แจ่มเลยไหม ก็ต้องรุ่นเองอะไร อ่าใส่ไป อันนี้ต้องงัดเหมือนอินเด็กงัดเหมือนอินเด็กพี่อ่ะ
หูหนักอ่ะ
เอ็กซ์
เออ
ตุ่มอ่ะ อ่ะ ปิดแว่นลงไงปิดแว่นลง
หนักเหมือนคุณเนี้ย
นี่เอาแว่นขึ้นอ่ะนั่ง
ไม่
ถ่ายแล้ว เร็วดิเดี๋ยววีโอมันหมด
พึ่งสิ มันแกะยังไงไม่รู้ อู้ นี่
แต่เพราะวันนี้มันฟองมันก็แบบหนาอยู่อ่ะ
หนีบเออแต่ไม่หนักเหมือนของคุณอ่ะ
เออไม่หนัก โอเค